ขอเชิญท่านผู้ใจบุญมีจิตศรัทธาร่วมทำบุญเททองหล่อพระเบญจภาคีวารีปาฏิหาริย์ ณ วัดห้วยแก้ว ตำบลมหาสอน อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี เททองหล่อพระหลวงพ่อทองคำ พระประธานขนาดหน้าตัก 59 นิ้ว หลวงพ่อโตวัดบางพลี ขนาดหน้าตัก 39 นิ้ว หลวงพ่อวัดบ้านแหลม ขนาดความสูง 2 เมตร 75 เซนติเมตร หลวงพ่อวัดไร่ขิง ขนาดหน้าตัก 39 นิ้ว หลวงพ่อวัดตะเครา ขนาดหน้าตัก 39 นิ้ว หรือร่วมสร้างทั้งองค์ในราคา 125,000 บาท ในวันพุธที่ 6 พฤษภาคม พุทธศักราช 2563 ตรงกับวันวิสาขบูชา กำหนดการ เวลา 9 นาฬิกา ทำพิธีบวงสรวงเทพยดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เวลา 11 นาฬิกา ถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ เวลา 13 นาฬิกา 39 นาที พระสงฆ์เจริญพุทธมนต์ สวดบทธรรมจักร เวลา 14 นาฬิกา 39 นาที พิธีเททองหล่อพระเบญจภาคีวารีปาฏิหาริย์ มีโรงทานอาหารเครื่องดื่มบริการฟรี ประธานฝ่ายสงฆ์ พระครูรัตนาธิคุณ เจ้าอาวาสวัดห้วยแก้ว ประธานฝ่ายฆราวาส คุณธนกิจ คุณสมอ เอี่ยมพูน ท่านใดสนใจทำโรงทาน ติดต่อคุณธนกิจ โทร 082 625 2465 หรือร่วมทำบุญผ่านชื่อบัญชีธนาคารวัดห้วยแก้ว ธนาคารออมสิน สาขาบ้านหมี่ เลขที่บัญชี 020 303 177 263 เชิญทุกท่านตั้งจิตทำบุญใหญ่ บารมีแผ่ไกลให้ไพศาล ร่วมธำรงพระศาสนายิ่งยืนนาน เทอญ